สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลายแทงอร่อยเด็ด
บ ไล่เทงอร่อยเด็ด
แหมวันนี้มีความสุขจังเลยวันอาทิตย์นะคะ วันพักผ่อนเป็นไงคะเชฟ ไปเที่ยวไหนมา
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาวันนี้เข้าครัวเพื่อมีของอร่อยๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
อืม
คือไตรมาสที่แล้วอ่ะเชฟเดินทางทั้งหมดนี้มันไปถึง10ประเทศเลย
โอ้โห ไปไหนมาบ้างคะเนี่ย
ไปตะวันออกกลางก็
ค่ะ
ดูไบพอดีเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันเชฟโลก
โอ้โห ทำไมไม่เอาฟ้าไปด้วยล่ะ
แล้ว ไปที่โอมานไป
ค่ะ
เนปาลขึ้นไปถึง base camp ของภูเขาเอเวอเรสต์ด้วย
โอ
นั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไป
้
แต่คือที่จะบอกท่านผู้ชมนี่ก็คือว่าได้ไอเดียเพียบเลยของดีๆนี่ที่มาฝากท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ในของอร่อยๆที่มันสามารถลุยเองกันได้นะฮะในตอนเย็นนี้หรือว่าดูเสร็จเดี๋ยวนี้ก็เข้าครัวเลยเพราะง่ายๆแล้วของมีอร่อยๆของหวานเอ่ยของข้าวเอ่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
สารพัดนะครับมาฝากท่านผู้ชมครับ
อืม ช่วงขุมทรัพย์อร่อยอร่อยในสัปดาห์นี้ค่ะ เมนูพิเศษสำหรับคุณผู้ชมนะคะ นี่เลย
คือวันนี้ที่มาฝากท่านผู้ชมแบบนี้ก็คือพาย หรือว่าที่อังกฤษเขาเรียกว่าพายแหละท
ค่ะ
ี่ฝรั่งเศสก็เรียกว่าทาร์ตบ้างคือแต่ว่าทาร์ตคือทาร์ตคือหรือว่าคือพายอะไรพายหอมใหญ่
อืม ค่ะ
อ้าวพายหอมใหญ่คือนี่ว่าเฮ้ยหอมใหญ่นี่มันชุนขนาดนี้มันทานได้ไหม ถ้าหนึ่งในน้ำซุปที่มันดังของอาหารประจำชาติของฝรั่งเศสนี่ก็คือว่า French onion soup เคยได้ยินไหม
อืม
ซุปหอมใหญ่ของฝรั่งเศสนี่แต่ว่ามันก็เรียกเป็นหอมใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วนี่มันก็มีเครื่องส่วนผสมอย่างอื่นๆลงไปด้วยจะได้ดูว่าทานแล้วเนี่ยมันอร่อยแล้วมันไม่เลี่ยนแล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับเรามาแนะนำส่วนผสมอะไรนิดนึงอะไรก่อนนะครับแต่ณวันนี้ที่มาฝากท่านผู้ชมเนี่ยนี่คืออะไรนะทาร์ตหอมใหญ่คานินี่เองนะครับ
ค่ะ อืม ถ้าลงท้ายด้วยคานี้นี่ต้องอร่อยแน่นอน
ช้อปปิ้งหน่อย
ค่ะ วันนี้ช้อปปิ้งอะไรดี
วันนี้ช้อปปิ้งวาซาบิวาซาบิโซวาซาบิแท้ต้องวาซาบิโอเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม
ของตัวนี้ช้อปปิ้งอะไรวาซาบิมายองเนสก็เอานะครับ
มายองเนส
แล้ว ของโปรดของ
ฟ้าใส
อาศัยปูอัดคานี่แฟมิลี่นะครับ
อ่า
และพริกป่นวันนี้เอาหมดเลย
โอ้โห อิ่มแล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะโอเคแล้วมาทำอะไรเราทำถ้วยก่อนนะครับ ฮิปโปอันนี้ก็คืออาหารอินเตอร์และอาหารไทยในหนึ่งเดียว
ไงอ่ะ
โอเค แป้งนะครับ ในเวลาคอยนี่ไข่ตัว เราก็มาหั่นหอมก่อน หอมที่เราจะทำวันนี้นี่นะต้องหั่นบางที่สุดเท่าที่บางได้
ก็ต้องใช้มีดที่คมมาก มันต้องบางมาก
โอเคเรียบร้อย
ค่ะ
หั่นเบคอนหน่อยนะครับ
อืม ของโปรดของโปรด อันนี้ก็ต้องบางเหมือนกันป่ะคะ
ไม่ฮะ ตัวนี้ก็หั่นประมาณ ความกว้างประมาณครึ่งเซนนะครับ
อืม
โอเค เตรียม ถึงเวลาการทำครัสหรือว่าถ้วย
ค่ะ
นะฮะ ที่เป็นของพายนะครับเรานี้ก็จะ
อืม
แผ่นแป้งฮิปโปเอาออกมาใช่ไหม โรยแป้งหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จะได้ไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหมคะ อืม โอ้ เดี๋ยวนะคะ อืมถือไว้
จะหั่นลิ้นไหม
ค่ะ ต้องใส่แป้งเพื่อที่จะไม่ให้มันติดกัน
โอเค นะครับ เราหั่นเป็น4นะครับ
ค่ะ
โอเค จะมาถ้วย
แล้วก็
อลูมิเนียมอย่างนี้เล็กๆแค่นี้
ใส่มันลงไปใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เหมือนเคยทำแล้วไงแฟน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 คลับนะคะของรายการเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาอะ ส่ง Facebook มาหาฟ้าเขาก็บอกเนี่ยเคยทำแบบเนี้ย ตั้งแต่เรา on air ไปเทปเรา on air ไปเนี่ยเขาก็ กลับไปทำไปหาซื้อแล้วก็ไปทำเขาบอกว่าทำง่าย
ดีไหม ทำง่ายใช่ไหม
ใช่
ที่เราจะทำอยู่เนี่ยก็คือปิดให้มัน
ให้คลุม
คลุมทั้งหมดของถ้วย
ค่ะ
เสร็จแล้วนี่นะก็เอาถ้วยอีกใบหนึ่งใส่ลงไป อย่างนี้ ก็จบแล้ว ทิ้งใจโอเค นะตัวที่มันเสร็จแล้วนี่นะเราก็ใส่เข้าไปในเตาอบเลยนะฮะ
ค่ะ
ที่แป๊บเดียวเราจะดูซิมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ น้ำมันหน่อยหนึ่ง เบคอนของเราลงไป
ค่ะ
แต่เบคอนที่เราต้องผัดอย่างนี้นี่นะก็ต้องผัดให้มันแบบ กรอบเลยแห้งเลย
อืม
เชิญครับ
ถนัดค่ะ ถึงเวลาที่เราจะลงมือ
Nice
ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็
nice
ได้แล้ว เบคอนของเรา กัดปุ๊บนี่แบบ หักอะ กรอบมาก
ระวัง
ค่ะ
เมนูนี้เนี่ยชอบทำให้มันกรอบ
ค่ะ
ๆน้ำมันนี่ห้ามทิ้ง
เราใช้ต่อใช่ไหม
ทำต่อ
อุ้ยตกใจ
ปกติอันนี้
เราใส่ หอมใหญ่ลงไป
หอมใหญ่ลงไป
ค่ะ
step ต่อไป เราก็จะผสมทั้งหมดที่มันทำเครื่องของพายนะครับไส้พายกันแล้วกัน ครีมชีส
ค่ะ
นะครับ กระเทียม ทั้งหมดวัตถุดิบนี้สามารถหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะครับ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ทำไม่ได้นะแบบเมื่อกี้ตอกมือเดียว วาซาบิ
ช้อนหนึ่ง
ค่ะมายองเนส
น้ำสต๊อก ปรุงเกลือ
ปรุงด้วยเกลือนะคะ
พริกไทย
ค่ะ
ผงลูกจันทร์
เราต้องมีอุปกรณ์
เครื่องปั่นนี่เองนะครับ
ค่ะ อืม
กระเทียมของเรา
ก็ หอมใหญ
ก็จะลง่ หอมใหญ่ของเรานะที่น้องฟ้าผัดไว้ใส่เข้าไป
ค่ะ คนให้เข้ากัน
เบคอนที่น้องฟ้าทำเหมือนกันเลย
เบคอน แหมวันนี้มีส่วนร่วมเยอะ
สวยน่ารับประทานเลย แบบนี้นะครับ
ค่ะ
Very nice
อันนี้ใส่อะไรลงไปอีกคะ
ดังนั้นคนที่บอกว่ามัน กลัวมันจะเลี่ยนไปฮะอันนี้วิธีเทคนิคการตัดความเลี่ยนเพิ่มความหอมนะครับ
อืม เรามีวิธี เราแก้เลี่ยนด้วยวาซาบิ
ช้อนประมาณนี้
อืม
โอเค
อันนี้ก็หาซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ทั่วไปครับสิ่งที่เราจะทำต่อตัวที่ตะกี้เราเอาไปอบอันนี้แผ่นแป้งของเรานะครับออกมาแล้วนี่ก็จะเป็นถ้วยอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ สวยงาม
โอเค
ค่ะ
อีกที
อันนี้กี่นาทีคะ
ไฟใบไฟไฟใบไฟบนเนี่ยนี้ประมาณ10 นาทีนะครับ
ค่ะใช้ไฟบนนะคะ10 นาที
10 ถึง 12 นาที พบกันใหม่ครับ ครับผมคิดว่าได้กลิ่นนะครับ
ค่ะ จากที่เราอบนานไว้นาน อายา
อายา อายาท่านผู้ชม
อืม
อายา อายาเดี๋ยวกัดลงไปนี่จะได้รู้ว่ามันคือรสชาติยังไงนะครับ
<laughs> มันจะแบบ
เดี๋ยวก่อน
ชิมเลยได้ไหม
ก่อนนี้นี่เราก็ต้องเตรียม
<laughs>
ยังไม่ได้จัด
มีก้ามปูหิมะนะคะ ติดติด
ดูดูดู
อันนี้คือตกแต่งหน้า
ดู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 
อืมน่ารักเชียว
はい、できました。おいしょ。ไม่ใช่แฟลมเบ้เนาะ
อะไรอ่ะ
เป็น onion tart onion tart ของคานี้นะครับ
อ๋อ onion tart
ครับผม เช่นเคยสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการตำราอาหารต่างๆ
ค่ะ
เพื่อสุขภาพทางนั้นเลยนะครับ
เยอะแยะมากมาย
คิดไม่ออกทำไม่ถูกเชฟคานิจัดให้
ไหน นี่นะคะคุณผู้ชม
นะครับ ของตัวนี้นี่นะเป็นเล่มแรก เดี๋ยวไตรมาสนี้ก็จะออกเล่มที่ 2 ของฟิลิปปินส์เลยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะไปครบ AEC ทั้งหมด 10 ประเทศเลยเมนู 10 ประเทศเลยนะฮะ
อืม
ติดตามด้วยนะฮะท่านผู้ชมที่สนใจอันนี้กรุณาช่วยส่งซองเปล่านะครับ6คูณ9นิ้วเขียนชื่อที่อยู่ตัวเองพร้อมติดสแตมป์5บาท
ค่ะ
ต่อทุกๆหนึ่งเล่มที่ท่านขอไว้ส่งไปที่ที่อยู่ที่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วเช่นเคย โรงเรียน The V School เป็นสถาบันการสอนศิลปะอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับแท้ๆนะครับ
ค่ะ
มีข่าวดีฝากท่านผู้ชม เช่นเคยทุกอาทิตย์เลย 40 ท่านแรกที่ส่ง SMS มาที่เบอร์ข้างล่างนี้จะได้เรียนฟรีรีบพิมพ์ส่งด่วนเลยครับ
ห้ามพลาดนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ช่วงต่อไปค่ะห้ามพลาดเช่นกันค่ะกับช่วง